แบบนั้นนะฮะถ้าวางแบบนั้นเราจะให้เจ้าหน้าที่เก็บเลยนะครับ เพราะว่าตรงแท่นพระพิฆเนศนี้จะไม่มีของดำวางนะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้น
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะตอนนี้เรายืนอยู่ที่
แล้วเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปดูธูปข้างในให้หน่อยนะครับ
MRT ห้วยขวางนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นอีกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งที่พามาต่อนะคะเมื่อกี้พาไปที่เทวาลัยสถาน
ปักได้เลยนะครับด้านในปักได้เลยนะครับเดินเข้าไปปักได้นะครับ
คลิปเมื่อกี้ไปไหว้ราหูที่เทวาลัยสถานนะคะ
ตรงไหนที่
ที่สี่แยกรัชดาลาดพร้าว
หยิบได้นะครับดอกไม้ธูปเทียนทำบุญมาแล้วหยิบไปได้เลยจ้า
แต่สำหรับคลิปนี้ค่ะพามาดูบรรยากาศตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้เราไหว้เสร็จแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศนิดนึงมาให้ดูแล้วกันว่าคนเยอะมากขนาดไหนเนี่ยค่ะ
หยิบได้นะครับ
คือเบียดกันมากกว่าที่เทวาลัยสถานอีกนะคะ
ทำบุญหยอดตู้แล้วหยิบออกไปได้เลย
สำหรับวันนี้เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส
ดอกไม้ธูปเทียนหยิบได้นะฮะ
ซึ่งวันพฤหัสอะค่ะปกติเป็นวันครูอยู่แล้ว เป็นวันไหว้องค์พระพิฆเนศอยู่แล้ว ตรงนี้มีองค์พระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์มากด้วยนะคะ
ขึ้นมาบนฟุตบาทให้หมดนะฮะอย่าลงไปในถนนนะครับ
แล้วก็ มีพระราหูด้วย วันนี้เป็นวันที่ราหูย้ายค่ะวันที่ 10 กันยา
ขอพื้นที่นิดนึงนะครับให้ขยับขึ้นมา
คนก็เลยจะมาไหว้พระราหูด้วย มาไหว้พระพิฆเนศด้วยแล้วก็
ลอตเตอรี่ก็ลุกก่อนได้ยินเสียง
มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ออกไปอยู่ในไม้แล้วให้ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ
องค์อื่นด้วยนะคะ ส่วนเข้ามาข้างในตรงนี้ค่ะเป็นพระศิวะแล้วก็พระแม่อุมาค่ะ
ขอความร่วมมือหน่อยนะครับ เพราะว่าความหวาดเสียวกับรถรางมันก็
เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปข้างในอีกนิดนึงก็คือด้านหลังนะคะ อ้อมด้านหลังไปตรงนี้ค่ะ ก็จะมีองค์พระพิฆเนศด้วย แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์อื่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ องค์พระพิฆเนศตรงนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะ มีองค์ด้านหน้าด้วยนะคะ เมื่อกี้เราก็ไหว้ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศคือคนเยอะมาก ใครที่จะมานะคะ แนะนำให้มาวันอื่นนะคะ อันนี้เป็น พระราหูนะคะ อยู่ด้านหน้า โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยววันอื่นมาใหม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย